อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็ เช่นเคย แล้วก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราจะต้องเจอกัน วันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ตามใบงานที่ครูแจกไปแล้ว เรามาดูในใบงานที่สาม ใบใบงานที่สามนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ ก่อนที่นักเรียนจะสรุปผลจากการสังเกต นักเรียนก็ต้องไป ทำในตาราง เสียก่อน ในตารางนี้มีอะไรมีลักษณะทางพันธุกรรม คล้ายพ่อหรือแม่ ตัวเรา น้องหรือพี่ ลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรมมีอะไรบ้างมีตา มีจมูกมีปากมีหูมีใบหน้านักเรียนก็ไปพิจารณา อย่างเช่น ตา เรานี่จะคล้ายตากับใคร ถ้าสมมติว่าเราดูแล้วเราคล้ายกับพ่อให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูก ตรงที่พ่อ ถ้าเรา คล้ายกับแม่ก็ให้เขียนถูก ตรงที่แม่ ก็เช่นเดียวกัน พี่หรือน้อง เราดูแล้วเราสังเกตแล้วว่าน้อง หรือพี่ เอาใครก็ได้ จะเป็นน้องก็ได้จะเป็นพี่ก็ได้ สมมุติว่า หน้าตาของน้องของเราเหมือนกับแม่เราก็ กากาเครื่องหมายถูก ตรงที่ช่องแม่ พิจารณาไปทั้งหมด จมูกปากหูใบหน้า นักเรียนก็ ติ๊กทั้งหมด เมื่อ ติ๊กทั้งหมดแล้ว นักเรียนก็สรุปผลจากการสังเกตนี่นักเรียนจะเขียนยังไง นักเรียนเขียนได้ไหม อันเดี๋ยวครูจะลองเขียนให้ดู นักเรียนเขียนสั้นๆ ไม่ต้องเขียนยาวๆ เขียนให้เข้าใจ อย่างเช่น นักเรียนก็สามารถที่จะเขียนได้ว่า ตัวเรา คล้าย พ่อ คือ อ่าถ้านักเรียนบอกว่าตา นักเรียนก็เขียนว่าตา มีอะไรบ้างเขียนทั้งหมด ตัวเรา คล้าย แม่ คือ มีอะไรบ้างเขียนเข้าไป หลังจากนั้นนักเรียนก็เอาที่นักเรียนสำรวจ ถ้านักเรียนสำรวจน้องก็ใส่น้อง ถ้านักเรียนสำรวจพี่ก็ใส่พี่ เอาอย่างเช่นครูสมมุติน้อง คล้าย พ่อ คือ มีอะไรบ้างใส่เข้าไป ตามที่เราสำรวจ น้อง คล้าย แม่ คือ มีอะไรบ้างใส่เข้าไป ตามที่นักเรียนได้สำรวจ คิดว่านักเรียนสามารถที่จะทำได้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์